อย่าถ่ายเด้อเนี่ย
ไอ้ทิ้งมันขนาดอยู่อยู่ดิย่างย่างวะย่างวะ
เดี๋ยวอาจารย์หวังครับจะถ่ายรูปครับ
มันเขาขายบัตรนี่
ถ่ายถ่ายถ่ายแล้ว เพิ่น เพิ่นบ้านในเขาเพิ่นบ้านในเขา เพิ่นบ้านในเขาอยู่
โอ้ที่ มันมีปองในข้างหลัง
บอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟซี เออครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อรถนกจืด
เออเลยครับเอาเลยครับขอบคุณครับ โอ้เจ้าสปอร์ตอะไรคน
มักก็
ยอมครับ เอฟ ซี ตัวจริงครับ เอฟ ซี ตัวจริงครับ ลืมลืมถามซื้อถามซื้อซื้อหยังซื้อหยัง
ซื้อแอดครับผม
แอดใส่กระซื้อ
คนมหาสารคาม
ใส่กระใส่กระซื้อออดเด้อซื้อออดแอดออด เอฟ ซี ตัวจริงมาเลยพี่น้อง บรรยากาศครับบรรยากาศ
ยูทูบเบอร์หลายคนท่านอาจารย์ อาจารย์ใช่
อาจารย์จะได้ ถ่ายรูป อาจารย์กันชัยอาจารย์ชัยครับ เจไลเจไลที่เขาเรียกเจไลนั่นแหละ เจไล แดกดากแล้วแดกดากแล้วโอ้แดกดากแดกดากแล้ว
ไหนละกล้องไหน
พี่กล้องนี่จะได้แดง
หนึ่งสอง โอเค
จีกับจีกันเลย เออแดกดาก สายาเพิ่นสายาเพิ่นหายแดกดาก ขันบอก
ไว้ให้เขาเถินจะเข้าข้างในหรอก
การถ่ายถ่ายถ่ายรูปกับไปถ่ายน้ำเพิ่นนะ ไปถ่ายถ่ายรูปน้ำเพิ่นน่ะไปถ่าย
เอฟซี
อ่ะ ไหนเราจะเปิดด้วย ถ่ายให้ถ่ายให้ เดี๋ยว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  หนึ่งเอาไหมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเค
สิงามบ่ล่ะไปแห้งกดมือเดียวบัดนี้
การ การจ้างประกวด ฉากแรกฉากแรก
ที่การใช้ครับ ฉากแรกฉากแรก
แยกการใช่ไหม
ค่าแดกดาก
ใช่ไหมเนี่ยมันหันหัว
โอ้ย
ว่าจังใดละองค์อินเอ้ย
ว่าคนว่าแซวลูกสาวคนดีเหรอแซวหญิง
ผมก็น่าจะภาพเลย
เวลาดูจริงเราก็หล่อนะดูรอดูรอดูเวลาแต่งตัวแบบ แต่งตัวเราแต่งตัวเข้มแบบนึงเป็นเป็นเป็นไปเห็นไปหน่อย ใช่ คนดังคนดังครับ เอฟ ซี มีการใช้มา
ไปก่อน เออเบาเอก ร้องเพลงคอนเทนต์แล้วน่ะ
เอาอีกเอาอีกรัตนบุรี
ร้องเพลงคอนเทนต์
นี่แหละ
ร้องเพลง
ที่ว่าที่ว่ายังเตยล่าหนาลา
เออไปเลยไปเลย
ล่า
วันนี้วันเกิดกระบอกคนเตย เตยดอก
จักจักที่มีเวลาบ่รับเชิญหลาย นี่ก็ รัตนบุรี เจอแอดมินแอดมินเก่าก็มา รัตนบุรีเซลฟี่ เอาอีกเอาอีกเราเราถามมาเรียกเลยว่าอีกเตยล่าหนาลา เอาอีกเรามักตลกเออวันนี้เราอีกเรามักตลกเราเห็นคลิปครับ เบิ่งจากช่องน้อยๆ ช่องไหน ช่องออดไทยออดไอเดียไว้ออดไทยบ้านเนี่ยเป็นเกี่ยวกับขึ้นมาไทยเกี่ยวกับหมอลำนี่แหละแต่ว่าเกี่ยวกับคอมนี่ น้อยช่องน้อยๆไปยังดอก ขอบคุณครับเอาอีกมาเขากล้องผมโอ้ แยกแยกเนี่ยเลยครับ
จ้าไปเลยจ้ะ
ดูมุมกล้องได้หลายมุม แอดมินเจอแอดมินครับเจอแอดมิน
มีมีมีหลุ่นน้ำนั่นบ่มีหลุ่นรางวัลน้ำเนาะ
มีรุ่นน้อง
มีหลุ่นมีหลุ่นรางวัลน้ำเด้อพี่น้องนะครับผู้ใดหลุ่น
เจอแอดมินเก่าเลยครับ
สวัสดีจ้า
มีสเกกันเองครับ
สเกกันเองหมดจ้ะ
โพธิสุวรรณครับ
โอ้นะพี่น้องมาบอก
โพธิสุวรรณ
นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ขึ้นเนาะ
เป็นเป็นไล่สดอย่างแอดมินแอดมินเป็นไล่สด หมาหมดหมาหมดครับหมาหมด
มดอยู่ยาว
อ่า หมาหมดเข้า
แถวหนึ่งเลยสามแถวครับ สามแถว เข้าไม่ได้ คนเยอะมาก ที่ไหนอ่ะ เอ้าเขาต่อกันมาตั้งแต่นู่นแล้วเราทำไมอยู่นี่อ่ะ ครับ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 
ครับ
มันได้สองแถวเปล่า
สามสามแถวเลยไปเลยครับไปเลยไปเลยครับไปโอตีดักเลยเลยโอ้ไปเลย
ไล่ผลหนี
ดีแรงแรงดีแรงเอ็ด
ไล่ผลหนี เอฟ ซี
เออผลมันขึ้นสิมาหน่อยเนาะ
เราไปเปียกด้วย เพชรเกษมสองรอบ เปียกที่นี่รอบหนึ่ง
ผมมาครั้งหนึ่งเปียกเดียว เออผมมาครั้งที่ว่าวันที่สองจำได้เลยวันที่สองเดือนกรกฎาคม
แม่นอยู่อ่ะแม่นอ่ะ
แต่ประมาณนั่นแหละก่อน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 เขาพรรษา กรกฎาสิงหากันยา
ก็เขาภาษากันนู่นแหละ ก็เรียนมาตั้งแต่แถวไอ้
เออ
อ้อมน้อยอ้อมใหญ่มาพูด
ครับครับ
มาสุดท้ายเพชรเกษมแล้วก็ครับกลับอีสานเฮา
เออ
มือที่ปิดวิก
ครับครับครับ ทีมงานยูรี่ครับ ไลฟ์สดครับ ยูรี่ไลฟ์สด เราต้องถ่ายคลิปนะถ่ายคลิปไว้นะครับให้ลง ดูบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศ
อ๋อมันมันอ้าขาออกพอดี
คุณโฟมคุณโฟมสวัสดีครับพอดีเห็น
งานครับผม ตอนนี้ยังไลฟ์สดได้
โฟมกับคนไล่เดี๋ยวมันยอดเลย
ยอด
ไปเบิ้ง ครบนะครับเจ๊เกี่ยวกับ พวกกราฟิกพวกอะไรนะครับพี่น้อง กราฟิกต่างๆฝั่งอันนี้ก็เป็นผู้สนับสนุนทีมโอทีนะครับ เรื่อง กาศสาวน้อยนะครับสาวน้อยที่หมอชิดสองครับ นี่มันนี่คือคือครับ พี่น้อง เช็คข่าวเช็คข่าวข่าวเช็ค เช็คเช็ค ไปเมืองใกล้บ่ มาอยู่ทำเพิ่นบ่ นี่ขาประจำครับนี่มาเป็น เอฟซีเอฟซี
ครับผม
สาวน้อยตัวจริง
เอฟซีสาวน้อยตัวจริง
ตัวจริงแต่หากมันจริงอยู่บางทีเราไปบ่ได้ทุกหมองหรอกเพราะว่ามันอยู่ไกลเออ
แม่นมันมันบางเที่ยเราก็
เออมันครับมันก็ไป
ไปบ่ได้ทุกหม้อง
สุดยอด
แต่ว่าก็มี
ใกล้ๆ
ใกล้ๆเราก็ไปเราก็บ่เคยพลาด
นะครับตั้งแต่เขาก็บ่ได้ไปดอกขนาด เอฟ ซี เขาก็บ่ค่อยได้ไปเลย มัก ไปเมืองเทื่อนึงอยู่แถวยังเขาเล่น ใกล้ๆสุดประโยชน์เขาบ่ให้เล่นเลยสักหน่อยนึงชั่วโมงสองชั่วโมงมั้ง
โอ้อยู่แพลทินัม
อ่าไปได้นั่ง
ไปหันมาตอนนั้นเขา เขาบ่ให้เล่น
อยู่อยู่ในเมืองคนนะ
เขาลองเรียนมา
เออในเมือง
ลำโพงไปกระแทก กระแทกตึกมันมันดังไง
เออ ตอนนั้นของเฮียยันนั่นนะของเฮีย ตัวนี้ของมัน แต่นอกเวลามามองมาอยู่ไกลๆนะมันมันมันน้อยๆนะมันอยู่ไกลๆมันอลังการ
โอ้
อลังการไง
สมราคาเขาละสามแสน
มีคู่มีค่ายเพิ่น คู่มีค่ายเพิ่น
ไลฟ์สดได้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ
เออ ได้ได้ครับครับ แต่ตอนนี้ถ่ายถ่ายคลิป ตอนนี้เขาบอกว่าไลฟ์สดก่อน check sound ได้นะไลฟ์สด